Read My Lips โดยครูพัฒน์พลเรือตรีหญิงดรพัชรา วรักษร
Read My Lips วันนี้ นำคุณผู้ฟังไปฟังคำพูดของนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชาวอเมริกัน ชื่อไมเคิล อัลชูเลอร์ที่พูดไว้ว่า The bad news is time flies แปลว่าข่าวร้ายคือเวลามันผ่านไปเร็วมาก คือทุกวันนี้เวลามันผ่านไปเร็วมาก เรียกกลับก็ไม่ได้ But the good news is you are the pilot หมายความว่ายังไง ข่าวดีก็คือว่าคุณใช้เอง คุณเป็นคนคุมเวลาของคุณเอง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเร็วแค่ไหน ถ้าคุณรู้จักเลือกใช้เวลาให้ดี คุณก็จะทำได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อย่าปล่อยให้ time flies ไปโดยที่เราไม่ได้เป็น good pilot นะคะ
ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า